สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับเรานะคะ วันนี้เราจะมารีวิว พัสดุจากญี่ปุ่น นะคะ ก็เป็นพัสดุจากญี่ปุ่นที่เพิ่งส่งมานะคะ นี่นะ ส่งจากญี่ปุ่น ดูมาตรงไหนวะ แป๊บนะคะ มันจะเห็นประมาณคำว่า เจแปนเปล่า นี่ ส่งจากญี่ปุ่นนะคะอันนี้ส่ง ตรงเลย นะคะจากญี่ปุ่นนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูพัสดุข้างในดีกว่าเลย เดี๋ยวเราขอตัวเก็บก่อนนะ ค่ะตอนนี้เราก็เก็บพัสดุออกมาแล้วนะพัสดุค่อนข้างจะหนักหน่อย นะคะแล้วก็โต๊ะอาจจะรกหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ ตอนนี้นะคะก็แกะออกมาแล้วใหญ่มากเลยนะพัสดุ โอเค เอ๊ะ ทำไมเหมือนมีแต่เอกสารนะ มีเปล่าเนี่ย โอเค เอ๊ะ อะไรอะ โอเค ว่าเดี๋ยวเราเอาออกมาแล้วนะ อ๋ออันนี้เป็น เอกสารไม่ต้องมายุ่งหรอก ค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเดี๋ยวเราขอตัวเก็บกันนะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็แกะ กล้วยออกมาแล้วนะตรงนี้นะ อันนี้ป้าเราซื้อจากญี่ปุ่นนะ เพราะว่าดูหน้าซองก็รู้เลยว่ามันจะเป็นภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยว นะคะมันจะเป็น ของญี่ปุ่น อันนี้จะเป็นกล้วยชนิดยืดนะคะ มันจะมีแบบไม่ยืดกับยืดด้วยนะ อ๋อตอนแรกเลยนึกว่ามันจะเป็นสกุชี่แบบนิ่มๆนะมันก็ยืดได้ตามปกติ ไอ้พวกของแท้มันก็จะยืด แบบยืดได้นิดหน่อยเนาะ หัวสีออกส้มๆของจีนหรือของญี่ปุ่นนะดูไม่ออกก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะว่ามันเป็นของจีนหรือของญี่ปุ่น เพราะเราดูหัวไม่ค่อยออก ข้างในคล้ายเป็นทรายไงไม่รู้เดี๋ยวเรา หาที่ตั้งกล้องก่อนนะ ค่ะก็ได้ที่ตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวเรา บีบ ยืดอะ กล้วยยืด ก็ สมอยู่นะ แบบสีมันสดมากของใหม่สีสดนะคะ แต่ ในกล้องมันจะเป็นคล้ายๆใส่เอฟเฟกต์นะคะ จริงๆแล้วมันจะเป็นออกสีเขียวเข้มๆนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นั้นมันจะออกสีเขียวเข้ม แล้วก็ออกจะเหมือนคล้ายๆทาสีน้ำนะคะ ตรงนี้ ส่วนตรงก้นนะคะ มันก็จะดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าดูในกล้องมันอาจจะแบบ เนียนอะไรพวกนี้เนาะ ก็สภาพก็ดีโอเคได้นะคะ นี่เป็นของมือหนึ่งนะคะ ซึ่งบ้านเราซื้อมาให้ เพิ่งแกะออกจากถุงนี้เลย โอเค ก็ สภาพเนื้อก็ดีนะคะ ก็ส่วนสีกล้วยอาจจะไม่ได้เป็นสีเหลืองสดแบบในกล้องนะคะ มันจะเป็นสีแบบ ออกเหลืองๆเข้มนะคะ จะไม่ใช่เป็นสีเหลืองสดอย่างนี้นะ เห็นไหม ถ้าเราบังอย่างนี้มันจะ ไม่เห็นนะ อยากให้ดูนะคะว่าสีมันไม่ได้สดอย่างที่คิด นะ มีคนบอกเอาไปแช่ตู้เย็นได้นะ เราไม่รู้มัน แช่ได้จริงไหมอะ นี่นะ กล้วยนะคะ ก็ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ แชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดพอนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวพัสดุเอาแหละ ก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ มารีวิวแค่ กล้วยยืดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ เย้